สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
จ้าหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า อุ๊ยหวัดดีครับ
คือคือบ่หวัดดีพ่อใหญ่น่ะ
อ้าวก็ยังว่าอยู่
มื้อนี้พอลี่สวมบทสวมบทเป็นตากล้องให้เด้อ
สวมบทบ่แม่นบ่แม่นสวมบทเป็นผู้กำกับมื้อนี้
หวัดดีแหมพ่อใหญ่น่ะ
โอ้ทุ่มครับบ่
เออกำลังสิถ่ายทำนี่
ก็จะได้พากันมาไทยแม่ตุ้ยเนาะเพราะว่าได้ยินว่ามีพี่น้องว่าเว้าเลขตัวเดียวห้างเดียวให้ฟังเพิ่นฝันดีอยู่ฝันแปลกอยู่นะครับ
อืม
แต่ก่อนเขาจะเข้าเรื่องนั้นเขาก็ก็สิว่าเกินละว่าเรื่องแม่ตุ้ยนี่คือแม่ตุ้ยช่วงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดช่องเนาะ
ครับๆ
อืมเฮ็ดช่อง YouTube คือกันนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าพอลี่นี่ก็เป็นคนที่ฝันดุนะครับถ้าเฮียนก็ฝันดีมันจะพูดแม่นนั่นว่าก็พอมีรายได้เสริมเนาะ
ครับ
พอได้ค่าฟืนค่าไฟเนาะก็มาเฮ็ดช่องนะครับก็ฝาก
โอ้ยเว้าเรื่องฝันแม่นว่ามันสู้คุณตุ๋ยบ่ได้แล้วบ้านนี้แหม
อ่า แม่นบ่
ฝันแม่นอีหลีเด้ฝันเห็นบ้านหลังใดออกโลดแหม
อืม แม่น
จนได้ไปเบิ่งอั่นบ้านเลขที่นำกันพู้นเดะนี่
งวดว่างหั้น36ว่ามันออกแล้วเลยบ่สนใจออกอีก
ก็
อา
อีหลีว่ะ
หมอรวยโคตรบอกแล้วก็บ่ให้บอกว่าให้ฝันบ้านมึงแม่นเด้อไปตุ้ยเจ้าฝันว่าซั่นน่ะ
คันฝันเห็นคนก็ไปออก
อายุ
อายุออก พ.ศ.
อืมนะครับ ก็เป็นจั่งซั้นล่ะนะครับ
อืมก็เลยว่ามั่นใจอยู่ว่าเขาฝันมัน
เอาเอา เอามาเข้าเรื่องเฮาบัดนี้พอดี
มันมีสิทธิ์ ครับครับ
ว่าอั่นพี่น้องเพิ่นฝันได้ผู้ใดก็แม่ฝัน
อืมยายติ๋มชื่อติ๋ม
แม่ติ๋มเนาะ
แม่ติ๋ม
เป็นน้องสาวผู้นี้
แม่นเป็นน้องสาวผู้นี้ล่ะ
อืมเอาแม่ตุ้ยลองเว้าเลยครับ
เทิงเป็นน้องสาวเทิงเป็นตาขาผู้ผู้นี้
อืมว่าฝันว่าจั่งใดเนาะ
อั่นเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่า อั่นเขามาบอกเพิ่นว่าซั้นว่า มีรถเหยียบเด็กน้อยตายอยู่ถนนว่าซั้น
เออ
เขาก็เลยมาบอกเพิ่น อั่นผมยาวยาวว่าซั้นเขาบอกเพิ่น
เออ
เพิ่นเลยว่าแหมแม่นลูกข้อยคักคักเพิ่นว่า ผมยาวลูกสาวเลาก็ผมยาวเนาะ ว่า อั่น เขามาบอกว่า อั่นรถเหยียบเด็กน้อยตายผมยาวยาว
อืม
เขาเลยมาบอกเลา
เราได้ไปเบิ่งบ่นี่
เลาเลยไปเบิ่ง เลาไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วมันก็สิแม่นตั่วเลาว่า บัดนี้ อั่น เขาเลยเอาไปทำลายหลักฐานว่าซั้น
เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใด
เขาสิเอาไปฝังไปหยัง เขาย้านเลาเห็นจั่งซี้แหม เลาว่า
อ๋อ
สิเอาไปทำลายหลักฐานย้าน อั่น ผู้แม่เขาเห็นจั่งซี้นะ เขาก็เลยสิเอาไป เอาไป อั่น ฝังไปหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
นี่ฝันได้ฟังบ่แม่ตุ้ยเพิ่นว่า
อืม
เขากำลังสิ อั่น ขุดสิหยังอยู่เพิ่นว่า
อืม
เขาสิทำลายหลักฐานแหม เพิ่น เพิ่นไปฮอด เพิ่น อั่น กำลังไปฮอดพอดี เขากำลังสิเฮ็ดสิ ทำลายหลักฐานเพิ่นว่า
ครับ
อั่น สิฝังสิหยังนั่นล่ะเลาว่า เขากำลังขุดกำลังหยัง เพิ่นเลยไปทันพอดีจั่งซี้นะ
ผู้ผู้เสียชีวิตเป็นหลานสาวเหรอครับ
เป็นลูกเพิ่น
อ๋อเป็นลูกเหรออืม
มัน อั่น อายุสิบสองปีเพิ่นว่า
สิบสองปี
มันสิขึ้น ป. หก ปีนี้ล่ะ
ซื้อซื้อหยังก่อนซื้อเพิ่น
ชื่อปู
ซื้อปูมีแปดด้วย
น้องปู ลูกสาวเลาชื่อปู
ชื่อปู
เออ เอาจะอายุก็ได้นะครับหรือเอาหรือเอาแปดตื้มก็ได้
ชื่อปูนั่นล่ะ
อาแม่นๆ
อืม
ลูกสาวเพิ่นก็ได้
แต่ว่าห้วยเอามันตัวเดียวห้างเดียวหรือยังเขียนๆนะเฮาหรือพี่
อายุ อายุเนาะ
อืมอายุพศเกิดจับบ่แม่
มันเกิดสิบสองไหมไล่เอาตั่ว
โอ้เฮาเลยถอยหลังเนาะ
เราเราต้องลบถอยหลัง เกิด อั่น อายุมันสิบสองปี แต่ว่า พ.ศ.
เดี๋ยวนี้สิบสองเนาะ
เท่าใด สิบสอง
เดี๋ยวเราลองไล่จะ
เดี๋ยวนี้
ก็เอาพ.
คร่าวๆกัน
เดี๋ยวนี้สิบสองปี
ศ. กับอายุติ
อืม
เอา พ.ศ. กับอายุแค่นั้นพอ
เอาพศมาลบอายุเนาะเอาสั่นเด้อพี่น้องก็สิเอา
อายุสิบสองปี
ก็สิบ่แน่นอนปานใดแต่ว่าก็สิเอาแบบง่ายๆเนาะ
พ. พ.ศ. กับอายุ
คือเอาสองห้าหกแปดลบด้วยสิบสองก็สิได้ห้าสิบหกปี เออ
พ.ศ.
พ
ห้าสิบหกปีคือสิเฒ่า
พศเกิด
พ.
แท้
ศ. เกิด
พศเกิดสองห้าห้าหก
ติเกิด
อืม
พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืมอืมเอาเขียนไว้นำพอลี่เฮา
ห้าหกห้าหกครับ
เออ
เลขพี่กับน้อง
สองพันห้าสิบหก
อายุ อืม อายุก็สิบสองเนาะ อืม
สองพันห้าสิบหก
พศเกิดสองห้า
สอง
ห้าหก
สองห้าห้าหก
อืม
อายุสิบสอง
ครับ ก็จะได้ห้าหกเนาะห้าเก้าเอ่ะทำนี่แหละพี่น้องกับหัวนำเนี่ยดูหลายเที่ยแล้วมารวยกับหกกับเก้าเนี่ย
อืม
อืมเฮ็ดเห็นได้บ่ถือกันดอกให้ได้เก้ามันดอกหกกู
ห้าหกห้าเก้านี่ว่าติ
เออ บ่ค่อยถือกันไหม
มันมักหมุน หมุนอยู่เรื่อยติ
ไว้ว่าหันกับฟันได้เฮ็ดปวกเนี่ย
เออ
เก้าเจ็ดแปดเนี่ยให้เขามันก็ออกหกแปดเจ็ด
อืม แหม
กลับหัวปั๊บโหลดโอ้ยนะทุกมือพยายามแล้วไอ้มีเก่าเนี่ยกลับอย่างเดียวล่ะนะครับ อืมทะเบียนรถยังจำบ่ได้ไหมตัวเองนี่เพิ่นว่านี่ทะเบียนรถเรื่องหยังบ่
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องทะเบียนรถ
ว่ามันเพิ่นมาเก็บบักหน้ามันเพิ่นยังจำเนาะ
เพิ่นสิมา
ซื้อเด้อเพิ่นว่า12ว่าซั่นอายุหลานว่าซั่นเนาะ
สิบสองอายุหลาน
อายุลูกเพิ่นเนาะ
ลูกเพิ่นเว้าให้ฟังแต่มื้อวาน
เด้วันมาเห็นอีกแล้วมาย้ำอีกคือไหม
เออ
ว่าสิจากไปท้ายเพิ่นนี่ดอกเพิ่นเอาเป็นนายกล้องจักหน่อยว่าหั่น
เพิ่นเพิ่นบ่อยากถ่ายเพิ่นฟ้าวย่างหนี
อืม
เพิ่นฟ้าวหนีเลยเนาะก็เลยพากันให้แม่ตุ้ยเว้าแทนเนาะ
แวว เพิ่นนั่นฝันแม่นอยู่เดะ ยายนี่ก็ดาย
แม่นบ่
แม่น แต่ก่อนก่อนเพิ่นถูกลอตเตอรี่สองสามใบ เที่ยละท้ายสามตัวเพิ่นถูกดีดีเนาะ
อื
ตอน
ม
ถูกเลขดีอยู่ดอก
ถูกเลขดีอยู่เดะยาย
อืม
เลา เลาถูกเป็นคนถูกเลขดีอยู่
เพิ่นขายละสิบบาท
เพิ่นเป็นคนถือเลขประจำเนาะ
แม่น
อืมอ่าหลานสาวก็อายุสิบสอง
ลูก ลูกสาว
ลูกสาวเนาะว่าลูกหลานมัน เป็นลูกหลงบ่
ลูกสาว แม่นเพิ่นได้ผัวเฒ่า อั่นผัว
เออนั่นล่ะพ่อพ่อไปยังหลงแต่ว่าหลาน พอเฮาเลี้ยวเบิ่งแล้วเพิ่นอายุหลายนะ
เออ
เลาได้ผัว
อา
ว่าน่าจะมีลูกน้อยนะ
เฒ่า ผัวเพิ่นนั่นตายว่างหั้นหก หกสิบ โอ๊ย เจ็ดสิบสามเนาะ
เจ็ดสิบสามเนาะโอ้เพิ่นได้เพิ่นได้ผัวเฒ่ามันก็เลยมีลูกหลงบ่
นั่นล่ะผัวเพิ่น เพิ่นได้ลูก ผัวเลาได้ลูกตอนผัวหกสิบ หกสิบแล้ว หก หก
อืม
พ่อใหญ่นั่น
ครับ
มันก็เลย อั่น อายุเด็ก มันก็เลยได้ลูกน้อย ไปไสเขาก็มีแต่ว่าหลานนั่นล่ะเพราะว่าเขาบ่คิดว่าเป็นลูกเลา
อืม ครับ
หลานติเขาสิว่าจั่งซี้โลด
นั่นล่ะก็ผมสิหลงเดี๋ยวได้ผมก็หลงแต่ว่าหลานบ่เลี้ยวว่างหน้าเราว่าเป็นแต่เป็นลูกเพิ่นน่ะนะ
ลูกได้ผัวเฒ่าเนาะตอนเฒ่า
ครับผมเอานะครับก็
มันก็เลยมีลูกเด็กน้อย
ก็จะสรุปว่าอายุหลานสาวชื่อน้องปูเนาะอายุสิบสองปีนะครับ
น้องปู อายุสิบสอง
มาลบเบิ่งแล้วเป็นพศสองห้าห้าหกมารวยว่าห้าหกเนี่ยมันมากับหัวก็แล้วหาเก้านำ
ห้าเก้าติ
เลข59นำไปอยู่
ครับก็ประมาณนี้พอดีเนาะ
ห้าหกห้าเก้า
ครับครับ
เอาจะโชว์เลยนะครับ อายุนะครับ เอาละครับเป็นความฝันของผู้ใดก่อนแม่
อั่น
ของน้าติ๋ม
นาติ๋มเนาะ
ยาย แม่ติ๋ม
อา
ยายติ๋ม
อืมความฝันของแม่ติ๋มเด้อนะครับฝันว่าลูกสาวตายนะครับเนาะถือรถส้นนะครับเขาจะไปฟังนะครับเพราะเนี่ยเป็นเลขล่างก็ได้
แม่ติ๋ม แม่นมันสิไปทางเลขล่างพู้นล่ะ
อืมสิบสอง อืม
เขาสิเอาไปทำลายหลักฐาน
ไอ้ซื้อหนึ่งสองก็อย่าลืมซื้อสองหนึ่ง
เขาสิเอาไปฝังอะ
อายุเราก็นี่ละตามนี้นะครับพศเกิดสองห้าห้าหกมาเลยก็ลงหาหกกับหาเก้านั่นเป็นเลขกันนะครับเนาะแต่ว่าตัวเมียเพิ่นบอกอีหลีเพิ่นมักสิบสองเนี่ยเนาะ
เพิ่นมัก12
เอาวงให้นะ
เพิ่นมัก12เพิ่นมาย้ำบางหนึ่งว่า 12
อืม อืม ย้ำสิบสองเนาะพอดีเนาะ
ครับ
พอน้องได้ก็ว่าย้ำแต่ตัวเก่าเนาะ
ครับครับ
เพิ่นมักสิบสองติ
มักสิบสองได้ได้เงินเนี่ยเพิ่นว่า อืมมันนั่นก็สิบสองสิบสองนี่ล่ะพอพี่น้องไอ้พ่อสอเกิดหาหกกับหาเก้าน้ำแน่เนาะพอดีมันดัดเสร็จมาหลายงวดแล้วเด้ <laughs> ดัดเสร็จมารวยหลายงวดแล้วอืมกับพอลี่นี่
มันมักหมุนอยู่เรื่อย
เออมักหมุนอยู่เลยเป็นอาถรรพ์นี่ได้เลขเก่าก็เลยของนี่
ชัดแล้วครับโอ้หมอรวยเขียนชัดดีเว้ย
อืม เออสิวงได้ป่ะเนี่ย
เขียนชี้แหน่แหม
วงแขนๆเลยได้เนี่ยเอาตามแม่ติ๋มผู้มันมักผู้ฟันนี่ล่ะเพิ่นมักตัวนี้เนาะอ่า
ผู้มักเพิ่นมักกัน 12
เอาที่ซ้อมมาเลยวงให้เลยนะครับ
อืม เพิ่นเว้าอยู่สองมื้อแล้วล่ะ12นี่
เดี๋ยวพออืมก๊อปมาได้บ่ก๊อปออกกล้องมาได้จักเที่ยวบ่
นะ เออแม่น
<laughs> ปุ่มก๊อปอยู่เนาะก๊อปมาใหญ่ออกกล้องให้ก็บ่ได้
อ้าวเลาสวยอยู่เดะเป็นตาออกกล้องอยู่แต่ว่าเลาคืออายกล้องบุ
แม่นแม่น ธรรมดาเขาเรียกคนบางคนเอาผมดอก
อืม
เพิ่นบ่ทันนั่น
อืม
เพิ่นบ่ทัน หัว หัวแต่ตื่นเพิ่นบ่ทันอาบน้ำบ่ทันอันนั้นเพิ่น้เลยบ่อยากนั่น
โอ ท่านได้ออกกล้องเนาะนะครับ นี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นฝันดีนะครับ ของงานลูกฝันหลายกลายเป็นดีเด้ลูกหลานก็เสีย
นั่นเด้หลานยายถอผู้หนึ่งบ่
อืมก็เสียอยู่เงี้ย
บักนาทีก็แม่นดีอยู่เดะ
ครับ
น้อยน้อยว่าสิหลอยถ่ายมันมันสิให้ถ่ายบ่
เด้
กะเทย
ลองหาเบิ่งตานะครับ
มันมันก็สิว่าจ้าจ้ามันก็เป็น
อืม
มันเป็นกะเทยเดะ
อืมเอาน้ำพี่น้ำน้องเข้านี่ล่ะตื้มกันนะครับก็สิได้หลายอันนี้ดอก
บักนั้นมันบอกแม่มันถูกดีอยู่เดะว่าซั้น
ก็สิได้หลายคลิปอยู่นะครับก็สิโชคสิมากันไปไหนดอก อืม
โอ้ยเรื่องฝันนี่ยังยอมให้คุณตุ๋ยอยู่เดะ
อืม
ยังยอมให้คุณตุ๋ยเป็นหนึ่งอยู่ใน
อืมก็ว่าไปตุ้ย
ฝัน
บ้าน
ฟันแล้วเด้อฟันหน่อยๆเดี๋ยวเราอีกคลิปหนึ่งเนาะพอดีเนาะ
อาเคยเบิ่งผู้นั้นฝันผู้นี้ฝันอยู่แต่ว่า
ฝันน้อยน้อยเอาบ่คัน มัน
แต่
เอาตัว
บ่ยาวเดะเกริ่น
ว่าของอั่น
เอาอีกคนละคลิปเอาคนละคลิป
อันอื่นไป เออ เกริ่นอันอื่นไปเนาะ
ของคุณตุ๋ยฝันนี่
เออ บอยเฮาเอาคลิปนี้สักกันมันสิเป็นเลขหลายตัวเลยเด้ให้เลขหลายตัวมันสิพี่น้องเรียกซื้อบ่
ว่ามันแม่นดีอยู่
เออเอาอันน้อยน้อยเนาะมันก็บ่มันก็บ่หลายตัวเนาะ
ถึก เขาเอาอีกคลิปหนึง เออนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนว่าเป็นฟันแม่ติ๋มเนาะอืมเดี๋ยวพี่น้องเขาจะงงอันนี้ว่าเป็นฟันแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ ฟันแม่ติ๋ม
อันแม่ติ๋ม
อืมเพราะว่าแม่ติ๋มเล่า
อันนี้เป็นฝันของอัน
แม่ติ๋ม
เอาเนาะ
แม่ติ๋ม
เป็นน้องสาวเหรอ
เป็นแม่
เป็น
เอ้ย
น้อง
น้องสาว
น้องสาวเมียติ๋ม
น้องสาวแม่ตุ๋ยเนาะ
เฮ็ดไว้กันยามไปลงคลิปมันสิบ่จัก
อืม
เบิ่งเอาโลดแต่น้องสาวก็ส่ำนั้นล่ะ
อืม
แม่ติ๋มอายุ
ผู้พี่สาวสิเฒ่าส่ำใด
อืมบ่เท่าดอกแม่ตุ๋ยเหลียวเบิ่งยังหกสิบบ่ทันฮอดอยู่
โอ้ยเหลียวเบิ่งยามใดเสียดายเจ้าของตลอด
บ่ได้ออกกำลังกายจักเที่ย คายากนำ อั่น
ยากเนาะ
มื้อวานก็บ่ได้
ต่อไปยากแล้วเฮ็ดคลิป มีเวลาออกกำลังกายบ่เนาะเนาะเนาะ
บ่ มีก็บ่ได้ว่างมปานนั้นเดะ
เออ
ถ่ายมาแล้วแล้วแต่สิลงยามใดแหล้ว
เอาสำหรับพี่น้องนะครับคือสรุปเนาะก็ฝันของแม่ติ๋มเนาะแม่ตุ๋ยมาสู่ฟังนะครับ ฝันว่ารถนี่ส้นเล็กน้อยมียิ่งเนาะผมยาวเนาะมันไปเบิ่งแล้วเป็นเป็นลูกสาวของ
ครับ เพิ่นเลยว่าแม่นลูกสต้องแม่นลูกสาวเจ้าของคักๆเพิ่นว่า
เขา เขาว่าไปเบิ่งรถชนผู้ใดบุผมยาวยาวว่าซั้นเพิ่นก็เลยไปเบิ่งเลยเป็นลูกเจ้าของเพิ่นว่า
เออ อืม
อา
มาเนี่ยเขาเขาสิเก็บหลักฐานเสียงคนไม่ให้คนเห็น
เพิ่นว่า กำลังสิไปเบิ่งเขาเลยเอาหนี เขาสิเอาไปฝัง เขาสิทำลายหลักฐาน
อืม
ย้านเราเห็นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยแล่นไปเบิ่ง เขากำลังสิขุดหลุมขุดหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
เขาสิฝังนั่นแหม บ่ย้านเลาเห็นจั่งซี้แหม
เออ
ครับ
เลาว่าทำลายหลักฐานนะ
โอ้
ตัวเจะผู้เจ้า
เลาฝันดีอยู่เดะ
ผู้เจ้าของผู้ฟันมันนำได้ก็ย้ำแต่สิบสองเนาะ
แม่นๆ
อายุเพิ่นคือสิบสองนะครับ
อายุ เขาทำลาย
สองหนึ่งก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ
อาจสิแม่นลางเนาะ เพราะว่ามันฝังในดินเดะ
ครับผม แต่ว่าพศเกิดคือสองห้าห้าหกนะครับหมอเลยก็ตัดให้หาหกหาเก้านะครับเป็นความฝันของแม่ติ๋มเด้อนะครับก็ฝากไว้พี่น้อง FC ฝันดีปานนี้น่าสนใจนะ อืม
อย่าลืมเด้อครับเด้อนี่ตัวนี้ล่ะเพิ่นเน้นมาเรียบร้อยแล้ว
สำหรับ
แม่ติ๋ม
อืม
12เพิ่นมาเว้าอยู่นี่สองมื้อคักๆเห็นชัดบ่น้อเห็นชัดอยู่ดอกเนาะครับเนาะว้าว
อืมอืม
FC ให้โชคๆมั่นๆเด้อครับเด้อ
อืมเอาสำหรับพี่น้องที่ชมกันมาสุขทุกคนนะครับสำหรับความฝันของแม่ติ๋มแม่ตุ๋ยเมื่อเราแทนเด้อนะครับไปชมกันมาสุขทุกคนสวัสดีครับหยุดพอลี.